สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ BOY ยอดศิลป์นะครับ วันนี้เราจะไปสุขุมวิทกัน มารีวิวรถครับ รีวิวรถคือ ขับรถยังไงให้มันดูแดดร้อนครับ <laughs> ขับรถดีๆก็ดีอยู่แล้ว ขับยังไงให้ดูแดดร้อนนะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ว่ายัง พอโอเคอยู่ เดี๋ยวให้ดูร้อนๆ บรรยากาศมันได้ นี่ หัวโผล่ได้ไหมเนี่ย นี่มือโผล่ได้นะ หวัดดีหวัดดี เหมือนประธานาธิบดีอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เขาจะด่าวะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวผมว่าผมขอปิดสรุปดีกว่า มันร้อน เดี๋ยวเราจะไปสุขุมวิทกันนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานี้เที่ยงก็ ขอบอกว่าเมื่อก่อนนี่เที่ยงคือแบบ ออกมาไม่ได้เลย คนมากินข้าวมา ยังไงอ่ะ คนออกมากินข้าวอะครับ ขับรถรถติดนะ กรุงเทพจะมีอยู่3ช่วงเวลาก็คือ ตอนเช้า ประมาณ 7:30 ถึง 9 โมงรถจะติด แล้วก็ช่วงเที่ยง คือ 11:30 ถึงประมาณบ่ายรถจะติด แล้วก็ ช่วงประมาณ 4 โมง 4 โมงครึ่ง นู่นอะลากยาวทุ่ม 2 ทุ่มก็แล้วแต่ช่วงเวลา แล้วก็วันด้วยวันศุกร์รถจะติด <coughs> แต่เดี๋ยวนี้เราโอ้โหขับชิวๆครับ เมื่อก่อนผมไปสุขุมวิทนี่ขับรถ ถ้าขับไวๆก็ครึ่งชั่วโมงอะ ระยะทางแค่ 2-3 โลเองนะฮะ 2-3 โลนี้ขับไปครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวนี้เหรอ มันก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมอะแต่คือเราไม่ได้ขับไวขับชิว ครึ่งชั่วโมง40 นาที แต่ถ้าตอนเย็นมาปุ๊บชั่วโมงบวกชั่วโมงบวกตลอดเลย อันนี้เราอยู่เซ็นทรัลพระราม 9แล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางลัด ไป หาข้างหลังอสมทแล้วก็ตัดเข้าเพชรบุรีครับ แค่นี้แหละเพื่อนๆ แค่มารีวิวขับรถยังไงให้มันร้อน <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ